สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2564 ของคณะกรรมการมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ วันนี้เวลา 9:02 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2564 ของคณะกรรมการมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษา ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือสอวน.
เสด็จ ที่ คณะกรรมการ ลาประชุม
โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆ อาทิ
รอง
การจัดงานสองทศวรรษน้ำพระทัยสมเด็จเจ้าฟ้าสู่โอลิมปิกวิชาการส่วนภูมิภาค
ศาสตราจารย์สุวรรณกีฬา
การสรุปผลการดำเนินงานในรอบปีการศึกษา
จะแสดงสยามบรมราชกุมารี
2563
พระคุณสมเด็จเจ้าสวน
เช่นการจัดค่ายสอวน. 5 สาขาวิชาหลัก
ประจำปี 2564 เจ้าฟ้า
ได้แก่คณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์เคมี
สู่โอลิมปิก
ชีววิทยา และฟิสิกส์
วิชาการส่วน
การจัดการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระดับชาติประจำปี 2563 การรายงานผลการดำเนินงานประจำปี 2564 ได้แก่การแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระดับชาติประจำปี
มูลนิธิ ต้นเดือนเป็นใน ซึ่งได้จากภาคเหนือภาคตะวันออกภาคใต้ และ ที่สมเด็จพระเจ้า ที่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา
2564 โครงการตำราวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ของมูลนิธิสอวน.
ในการ ความการ พิเศษ
การให้ทุนการศึกษาประจำปี 2564 อาทิทุนโอลิมปิกวิชาการ
ในเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยนเรศวรสวนเขตตั้งจำนวนที่
และทุนการศึกษามูลนิธิ
จำนวน
สอวน.
นักเรียน วิชาการสวน
นอกจากนี้ยังมีการพิจารณาเรื่องแผนปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่าย
และก็ศูนย์นักเรียนค่ายหนึ่งสวน ในศูนย์โอลิมปิกวิชาการสวน
ของมูลนิธิสอวน.
ของ
ประจำปีงบประมาณ 2565
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ มหาวิทยาลัยทักษิณจิตโลก แต่เนื่องจากในระยะเวลาที่ผ่านมากล่าวไม่สามารถดำเนินการตามแผนได้ ออกไปโดยจะกำหนดจะจัดงานในช่วงระหว่างปีฉลอง เนื่องในวา